สวัสดีครับผมนายสุรชาติชูฉ่ำมาจากแผนก After Sales Service รถขุดยันม่าประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษาและตรวจเช็ครถขุดยันม่าของเราในกรณีที่ลูกค้านำไปใช้งานในพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือลุยโคลนในงานหนักๆนะครับ ว่าจะมีวิธีการตรวจเช็คในจุดไหนบ้างมาชมกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ตรวจเช็คสภาพโดยรอบของรถขุดยันม่าของเรานะครับว่ามีเศษดินเศษหินเศษทรายอะไรเข้าไปขัดในบริเวณของช่วงล่างเราหรือเปล่านะครับถ้ามี แนะนำคุณลูกค้านะครับทำการ ตรวจเช็คและทำความสะอาดโดยเร็วนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลให้ระบบช่วงล่างของลูกค้ามีปัญหาได้ภายในอนาคตครับ นะครับหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คสภาพโดยรอบของรถขุดยันม่าเราแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาตรวจเช็คในห้องโดยสารกันเลยครับ นะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับเราต้องมาตรวจเช็คภายใต้ห้องโดยสารนะครับโดยการนำยางแผ่นนี้ออกนะครับที่พักเท้า นะครับ ที่เป็นยางแล้วก็เราจะเจอเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ก็เอาแผ่นเหล็กนี้ออกนะครับ เมื่อเรานำแผ่นเหล็กออกแล้วนะครับเราก็จะเจอในแผง control valve นะครับ ถ้าแผง control valve ของเรามีสิ่งสกปรกนะครับหลังจากที่ใช้งานในโคลนหรือบริเวณที่มีน้ำแล้วเนี่ย เราสามารถนำลมมาเป่าหรือทำความสะอาดโดยน้ำได้นะครับไม่ให้มีสิ่งสกปรกเนี่ยมาอุดตันนะครับ และในส่วน ใต้ที่เรานั่งโดยสารนะครับหรือ ใต้คนขับนะครับก็จะมีฝานี้เราสามารถเปิดมาตรวจเช็คในระบบของกล่องฟิวส์แล้วก็กล่อง ECU นะครับไม่ให้มีน้ำขังหรืออะไรถ้ามีน้ำขังให้เรา เอาลมมาเป่านะครับให้มันแห้งหรือใช้น้ำยา กำจัดความชื้นมาฉีดนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปผมจะพาทุกท่านไปตรวจเช็คบริเวณห้องเครื่องต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เปิดฝาห้องเครื่องนะครับ ตรวจสอบดูว่าภายในห้องเครื่องของเราเนี่ยมีคราบเศษกระดงกระดาษเศษพลาสติกเศษโคลนเศษขยะอะไรเข้ามาหมกอยู่ในห้องเครื่องหรือไม่นะครับถ้าหาก ลูกค้าตรวจพบนะครับให้รีบทำความสะอาดทันทีนะครับเพราะว่า การระบายอากาศของห้องเครื่องของเราเนี่ยลมเนี่ยจะผ่านมาทางนี้นะครับ และออกทางหม้อน้ำ ซึ่งระบบรถขุดยันม่าของเราเนี่ยเป็นระบบเป่าออกนะครับ มันจะทำให้ส่งผลกับเครื่องยนต์ได้นะครับ หาก ระบบโฟลว์ไม่ดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นแผงหม้อน้ำนะครับ พยายามอย่าให้มีคราบสิ่งสกปรกอะไรมาเกาะที่หม้อน้ำนะครับ ถ้าหากลูกค้าตรวจพบนะครับ ว่ามีพวกเศษดินเศษโคลนอะไรนะครับ ให้รีบทำความสะอาดนะครับ ใช้ลมเป่าหรือใช้น้ำฉีดก็ได้นะครับ หากลูกค้าใช้น้ำฉีดนะครับ ต้องให้ใช้ลมเป่าให้แห้งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานไปเนี่ย พอน้ำมันแห้งฝุ่นมันเกาะมันก็จะเป็นคราบอุดตันได้นะครับ ให้ระบบ เกิดความร้อนให้เครื่องเราระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ หลังจากที่เราทำการตรวจสอบในส่วนของห้องเครื่องยนต์แล้วนะครับ เรามาดูหัวข้อถัดไปกันเลยครับ หลังจากที่ลูกค้าใช้งานรถขุดยันม่าในสถานที่ที่มีน้ำขังหรือมีโคลนนะครับ ให้ลูกค้า ตรวจสอบตามบูชสลักต่างๆ ว่ามีน้ำขังอยู่หรือไม่นะครับ และให้อัดจระบีใหม่เข้าไปเพื่อที่จะดันจระบีเก่าออกมาเล็กน้อย และทำความสะอาดครับ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมภายในสลักบุชได้ครับ และนี่ก็คือวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นสำหรับรถขุดยันม่าที่ลูกค้านำไปใช้ในพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือมีโคลนนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็หวังว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับความรู้ดีๆ ในการดูแลรักษารถขุดยันม่าของทุกท่านไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ EP หน้าผมจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากโปรดติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ